ฟุตบอลลีกภูมิภาคโซนภาคเหนือนะครับพิจิตร FC ชุดสีเขียวเปิดสนามพิจิตรสเตเดียมพบกับเพชรบูรณ์ FC นาทีที่ 26 พิจิตรนั้นได้ประตูขึ้นนำจากการยิงของสุรพงษ์ทองบัวครึ่งแรกพิจิตรนั้นนำ1-0 ครึ่งหลังนาทีที่ 76 สุรพงษ์นั้นทำประตูที่ 2 ของตัวเองในนัดนี้พิจิตรนำ2-0 นาทีที่ 88 พิจิตรได้ประตูปิดท้ายจากการทำประตูของสุพลกุลไมหมดเวลาพิจิตรชนะไปขาดลอยครับ3-0 ไปอีกคู่นะครับที่สนามเทศบาลตำบลทุ่งโฮ้งแพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของพิษณุโลก FC ทีมนำตลอด 90 นาทีครับทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันไปแบบไร้สกอร์นะครับ0-0 พิษณุโลกยังเป็นทีมนำของโซนภาคเหนือนะครับ 24 นัดมี 60 คะแนนและก็รักษาสถิติยังไม่แพ้ทีมใดด้วย และโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดชัยภูมิมาชาลชัยภูมิ FC พบกับกาฬสินธุ์ FC 90 นาทีครับทั้งสองทีมก็เปิดเกมบุกเข้าหากันแต่ว่าจังหวะสุดท้ายนั้นไม่เด็ดขาดหมดเวลาก็เสมอกันไปครับ0-0